เรื่องสั้น กล่องดวงใจแม่ แสงสุดท้ายของวันสาดสีส้มอมแดงทาบผนังห้องเล็กๆ แพรวา อายุ 18 ปี ยัดเสื้อผ้าลงกระเป๋าใบใหญ่ด้วยท่าทางกร้าว ใบหน้าบึ้งตึง เธอได้ยินเสียงฝีเท้าแม่ตรงประตูห้องแล้ว ยิ่งรีบยัดเร็วขึ้น แพรวา จะไปไหนอีกแล้ว เสียงของพราว แม่วัยกลางคน หน้าตาเคร่งเครียดแต่แววตาลึกซึ้ง มาพร้อมกับกลิ่นยาดมจางๆ ไปบ้านเพื่อน ค้างคืน แม่ไม่ต้องมายุ่ง แพรวาตอบไม่หันมอง แค่เสียงก็เต็มไปด้วยความขุ่นเคือง พรุ่งนี้มีสอบสำคัญนะลูก รู้แล้วแม่ไม่ต้องมาควบคุมชีวิตฉันตลอดเวลาได้ไหม ทุกอย่างแม่ต้องบงการหมด แต่งตัวยังต้องตามที่แม่ชอบ คบเพื่อนก็ต้องให้แม่เลือก ฉันเบื่อ เบื่อที่สุดเลย แพรวาหันมาจ้องหน้าแม่ด้วยดวงตาอาละวาด ก่อนจะสะบัดกระเป๋าขึ้นบ่า กระแทกไหล่แม่เบาๆ ขณะเดินโฉบออกไป พราวยืนนิ่ง ริมฝีปากกระตุกเบาๆ มือเกือบบีบยาดมในกระเป๋าแตก แพรวาไม่รู้ว่า ยาดมนั้นแม่ใช้กลบเกลื่อนกลิ่นน้ำตาที่อยากจะไหลออกมาตลอด 10 ปีที่ผ่านมา คืนนั้น พราวนอนไม่หลับ เสียงสายฝนโปรยปรายนอกหน้าต่างเหมือนซ้ำเติมความหนาวในใจ เธอพลิกดูรูปในโทรศัพท์มือถือเก่า รูปเด็กหญิงตัวเล็กๆ ตาโตยิ้มแป้น อยู่ในอ้อมกอดของพ่อแม่ที่ดูเปี่ยมสุข นั่นคือแพรวาตอนอายุ 8 ขวบ ก่อนที่อุบัติเหตุรถชนจะพรากพ่อของเธอไปอย่างไม่มีวันกลับ ทำไม ทำไมแม่ไม่เข้าใจฉันเลย เสียงแชทของแพรวาในกลุ่มเพื่อนที่พราวแอบเห็น เพราะกลัวลูกมีปัญหา ลอยขึ้นมาในความเงียบ พราวถอนใจลึก ใจหนึ่งอยากปล่อยให้ลูกได้เรียนรู้เอง แต่ใจอีกหนึ่งกลัวว่าความผิดพลาดเพียงเล็กน้อย จะพรากสิ่งมีค่าสุดท้ายไปจากเธอ เหมือนที่เคยเกิดขึ้น ความกลัวนั้นทำให้เธอเข้มงวดเกินไป จนเหมือนเป็นคุกที่มองไม่เห็นสำหรับแพรวา เช้าวันต่อมา แพรวาตื่นในห้องเพื่อนด้วยอาการมึนงง และสำนึกผิดเล็กน้อย แต่ความดื้อรั้นยังคงชนะ เธอตัดสินใจโดดสอบสำคัญ เพราะคิดว่าเป็นการท้าทายแม่ ตอนบ่าย ขณะเดินเตร่ในห้างเพื่อฆ่าเวลา แพรวาเหลือบเห็นร้านขายนาฬิกาเก่า นาฬิกาพกเรือนหนึ่งในตู้โชว์ดึงดูดสายตาเธอทันที มันคล้ายนาฬิกาของพ่อที่แม่เก็บไว้ในตู้อย่างดีตลอด 10 ปี ถ้าเดินเข้าไปใกล้ๆ นาฬิกาเรือนนี้สวยนะครับ เจ้าของร้านยื่นนาฬิกาให้ดู แพรวาจับนาฬิกาไว้อย่างระมัดระวัง พลิกดูด้านหลัง และเธอก็เห็น รอยบุบลึกลงไปบนตัวเรือนโลหะ รอยนั้นชัดเจนและดูน่ากลัว โอ้โห รอยนี้ เธอพึมพำ น่าเสียดายนะครับ นาฬิกาโบราณสวยๆ แต่มีรอยบุบใหญ่แบบนี้ คงเกิดจากแรงกระแทกรุนแรงมากๆ แรงกระแทกรุนแรง คำนั้นดังสนั่นในหัวแพรวา รอยบุบนาฬิกาพาเธอย้อนกลับไปคืนนั้น คืนที่พ่อจากไป เสียงแก้วแตก เสียงร้องไห้ของแม่ และความเงียบมรณะที่ตามมา เธอจำได้ว่า แม่เก็บนาฬิกาเรือนนั้นไว้ในตู้เสื้อผ้า หลายครั้งที่เธอแอบเห็นแม่นั่งจ้องมันด้วยตาเหม่อลอย น้ำตาไหลโดยไม่รู้ตัว แม่บอกเสมอว่ามันเป็นสิ่งสุดท้ายที่พ่อถืออยู่ตอน แต่แพรวาไม่เคยสนใจฟังจริงๆ จนวันนี้ที่เห็นรอยบุบนี้อีกครั้ง ความจริงกระแทกใจเธออย่างแรง รอยบุบนั้นมันไม่ใช่แค่รอยบนโลหะ มันคือแผลเป็นในใจแม่ที่ลึกและเจ็บปวดยิ่งกว่ารอยนี้เป็นร้อยเท่า การที่แม่เข้มงวดเกินไป การที่แม่กลัวจะเสียเธอไปอีกครั้ง ทั้งหมดนี้ไม่ใช่เพราะแม่เป็นคนควบคุมทุกอย่าง แต่เพราะแม่เจ็บปวดจนไม่กล้าเสี่ยงให้ความเจ็บนั้นเกิดขึ้นซ้ำสอง น้ำตาเอ่อล้นตาแพรวาโดยไม่ทันตั้งตัว ความเห็นแก่ตัวและความดื้อรั้นของเธอตลอดหลายปี กลายเป็นมีดคมกรีดเข้าไปในใจ เธอควักโทรศัพท์ออกมา มือสั่นกดหาแม่ แม่คะ เสียงแพรวาสั่นระรัว แพรวา แม่อยู่ไหน เป็นอะไรหรือเปล่า เสียงแม่อีกฝั่งเต็มไปด้วยความหวาดกลัวและโล่งใจปนกัน แม่ ฉันเห็นนาฬิกาของพ่อ น้ำตาพรั่งพรู แม่ โทษที โทษทีที่ฉันไม่เคยเข้าใจแม่เลย ว่าแม่กลัว ว่าแม่เจ็บ อีกฝั่งของสาย สัญญาณตอบรับเป็นเสียงสะอื้นเบาๆ และคำพูดที่แผ่วเบาแต่นุ่มลึกที่สุดเท่าที่แพรวาเคยได้ยิน ไม่เป็นไรลูก แม่เองก็โทษตัวเองที่ปิดบังความกลัวด้วยความเข้มงวด ความรักของแม่อาจดูเป็นรอยบุบบนใจลูก แต่สำหรับแม่มันคือรอยบุบที่เตือนแม่เสมอว่าจะปกป้องแก้วใจที่เหลืออยู่สุดชีวิต บางครั้งความรักก็เป็นแผลเป็นที่สวยงาม กลับบ้านมาเถอะนะลูก บ้านเรามีที่ว่างเสมอสำหรับใจที่เข้าใจกัน เพราะรักที่ลึกซึ้งที่สุด บางครั้งก็ดูคล้ายรอยบุบที่เจ็บปวด แต่หากมองให้ลึกเข้าไปอีกนิด เราจะเห็นมันเรืองรองด้วยความหมายที่งดงามเกิน